โอ้ยสวย ชิ้นเบลเลอร์เบเตอร์
Je lui ai fait un petit mail pour dire que j'étais en vacances. Bonjour. Bonjour. Ah ouais.
ร้านเอเชียร้านนั้นเขาก็บอกว่าทำไมจะต้องเป็นเขา หมายถึงว่าทำไมจะต้องเป็น Sirin เขาไม่พอใจเราแน่ๆเลยที่เราไปขาย ใกล้ๆเขา เพราะมันจะต้องทำเพื่อความอยู่รอดแล้ว ไม่ได้ทำเพื่อความเอามันเอาสนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สวัสดีจ้ะคุณผู้ชม วันนี้มาดูที่จ้ะตลาดวันศุกร์นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นที่โล่งๆอยู่ เราจะมาพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้มาคุยกับคนจัดตลาดเรียบร้อยแล้ว ของเราจะตั้งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวให้ดูตลาด กว้างขวางอยู่นะ กว้างมาก ไปจ้ะ กลับบ้านไปเตรียมของขายพรุ่งนี้จ้ะ ตลาดที่สามจ้ะ ลุยค่ะ ตลาดจ้าคุณผู้ชม ตลาดจ้า ร้านทยอยมาตั้งกันแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ของกินมาก่อน ตรงนี้ที่ของเรา Tu dois entrer derrière.
Je descends. Oui, je descends. Attention, euh, escalier à droite aussi.
Alors, une part de poulet, un lot de bouchées vapeur. C'est en lot, c'est des boîtes.
Le boîte.
Ah. Ah, ben là, elle a pas mis le riz cantonais.
กำลังจะตั้งร้าน
Très bien.
Oubliez pas feu นะ
Oui, je comprends.
สวยมาก ที่นี่เขามีกฎนะจ๊ะ ห้ามทำพื้นสกปรกเด็ดขาด สวยนะที่เนี่ย เป็นอีกหนึ่งตลาดที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาขาย <laughs> คิดไว้เล่นๆเฉยๆ เออว่าน่าขายนะที่นี่ เออคุณผู้ชมแล้ววันนี้ก็มาถึง วันนี้ไม่ได้เอาปอเปี๊ยะมานะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีไฟให้เรา วันนี้เมนูมีขนมจีบกับซาโมซ่า เอามาทอดนิดหน่อย แล้วก็ข้าวผัดเหมือนเดิม ผัดหมี่ ไก่ คลุกแป้งก่อน แล้วก็ไก่ ไก่ทอดนะจ๊ะ ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไก่หมักมาแล้วคลุกแป้ง โอ้ยงาม อืมเดี๋ยวรีบทอดไก่ อันนี้ขนมจีบ เออมีขนมจีบ เอ้ยมีมีไอ้นี่ด้วย เกี๊ยวกลมนึ่ง โอ้ยสวย ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเตอร์
Je lui ai fait un petit mail pour dire que j'étais en vacances.
Bonjour.
Marion, bonjour.
Ah ouais.
Et puis de ce fait-là, il m'a répondu. C'est fort comme chez nous, si euh, on garde, on vous rappelle rapidement.
C'est bon, bon allez. Bon allez.
ฝนปลอยปลอย น่ากิน คุณผู้ชม ฝนตก เมื่อเช้ายังตักมันๆอยู่เลย ตอนนี้ สิบโมงสิบนาที ครึ้ม คนเดินก็น้อย เงียบเหงาเหลือเกิน ดิฉันอยู่ท้ายตลาด ท้ายท้ายเลยนะจ๊ะ ร้านข้างๆดิฉันหัวมุมแล้วก็สุดท้ายอีกเป็นร้านลับมีดนะจ๊ะ แล้วก็ดิฉัน ข้างๆก็เป็นสองฟู้ดทรัค สามฟู้ดทรัค ร้านอาหารเอเชียก็อีกร้านหนึ่งก็อยู่ตรงนู้น ตรงทำเลทองนะคะ เรามาทีหลังเราก็ได้อยู่ทำเลที่แบบเงียบๆหน่อยนะ เราเพิ่งมาวันแรกก็ต้องใช้เวลานะกว่าคนจะรู้จัก วันนี้ก็เลยเอาของมาไม่เยอะคุณผู้ชม ปอเปี๊ยะก็ไม่มี เอามานิดๆหน่อยๆ พอให้คนรู้ แต่เมื่อเช้ามีมีแต่ลูกค้าประจำ <laughs> เมื่อเช้ามีแต่ลูกค้าประจำเออขายได้ ขายได้หลักร้อยหน่อยเขายังชั่วหน่อย ชื่นใจมาหน่อยเมื่อเช้า ตอนนี้เราก็ลุยตลาดกันน่าดูเลยนะ วันพุธก็ขายของต่อ วันนี้วันศุกร์ ตลาดที่สามก็ขาย แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปขายตลาดประจำที่แรกที่เดิม ลุยกันน่าดู Bonjour ขยันหน่อย ขยันหน่อยช่วงนี้ เด็กๆปิดเทอมแล้วใช้เงินเยอะ <laughs> น่ากิน Si, si.
Tu pourrais?
Oui, je pense.
Bah, je verrai avec Rémi tout à l'heure.
Oui.
Hein? J'en parlerai. Je ferai voir.
D'accord, merci. คนจัดตลาดจ้ะ มาเก็บตังค่าที่แล้วจ้ะ ห้ายูโรเจ็ดสิบ เงียบเงียบหมดทุกร้านแหละ แต่ว่าตรงถนนช่วงเนี้ยมันไม่ได้เป็นช่วงที่มีร้านอาหารไง มันจะมีสองเส้น เส้นที่ Sirin อยู่เนี่ยมันเป็นเส้นเสื้อผ้าเห็นปะฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันจะเป็นซอยเสื้อผ้า แล้วทางนู้นอ่ะ มันจะเป็นเอ่อซอยมีแต่อาหาร ร้านปลาร้านผัก อาหารจะอยู่ทางนู้น เมื่อกี้มีคุณยาย คุณยายเดินมาบอกน่ากินมากเลยของเธอ เธอขายไหม เออแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเงี้ย เธอใส่มากล่องเดียวก็ได้กล่องเนี้ย เธอใส่มากล่องนี้นะ เนี่ยเอาสามอย่างข้าวผัดผัดหมี่แล้วก็เอาไก่ นิดเดียวนะ ฉันกินคนเดียว Sirin ก็ตักไปให้เขาก็บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตักข้าวผัดพอแล้วพอแล้วพอแล้วคือนิดเดียวจริงๆคุณผู้ชม น้อยจริงๆ ไก่ก็ได้เอาไก่แค่สองชิ้น ขอบคุณมากนะ เธอใจดีมากเลย คุณยายคุณยายน่ารัก ได้กดถ่ายตอนคนมาซื้อป่ะเนี่ย ฮะ ตอนคนมาซื้อไม่ได้กดถ่ายแน่เลย Bonjour.
Vous allez bien?
Et vous, comment ça va?
Ça va, merci. Des nems, vous en avez pas?
Aujourd'hui, non, il n'y a pas d'électricité.
Aujourd'hui, non? Ah, d'accord. S'il vous plaît, du coup.
Vingt-neuf dix, s'il vous plaît.
En carte. Merci.
Vingt-neuf dix. Oh, il n'y a pas soleil du tout aujourd'hui.
Oui. <laughs>
Est-ce que vous voulez ticket, madame?
Non, merci. Au revoir.
Merci, bonne journée. Au revoir. มีแต่ลูกค้าเก่ามาซื้อ มาถึงช่วงท้ายคลิปจ้าคุณผู้ชมที่รัก ตลาดที่สามนะจ๊ะไปขายวันแรกผลตอบรับเป็นยังไง ก็มีลูกค้าหน้าใหม่ๆบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็มาอุดหนุนกันนะจ๊ะ ขายได้ค่ะแต่ช่วงนี้อาจจะ ใหม่อยู่ ก็ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมด้วยคน แถวบ้าน Sirin เขาก็จะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวใต้กัน คิดว่าตลาดนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะจ๊ะเพราะว่าทำเลที่เราตั้งอยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นทำเลทอง คน เดินเส้นของกินไม่เข้ามาถึง Sirin อ่ะ เขาก็พอมาสุดทางเขาก็เลี้ยวกลับไปไม่ได้เลี้ยวขวามาอีกสักนิดนึงอย่างเงี้ยคนจัดตลาดให้เราไปลงก่อนนะคะเพราะว่ามันมีที่ตรงนี้เหลืออยู่แค่ที่เดียว แล้วถ้าใคร ย้ายออกไปในทำเลทองตรงนั้นน่ะเขาก็สามารถเอา เราเข้าไปเสียบได้ถ้ามีที่นะจ๊ะเราก็รอพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ที่ขายอยู่ที่นู่นนะคะเขาจะขายประจำกันเป็นสิบสิบปีแล้วอะแต่มันก็ยังมี หน้าใหม่วนเวียนกันมา รออย่างเดียวค่ะตอนนี้จะเล่าให้ฟัง Sirin เพิ่งมารู้ตอนเก็บร้านเนี่ยแหละพอเลี้ยงเล่าให้ฟังว่าเขาไปคุยกับคนจัดตลาดมาคนจัดตลาดเขาก็ถามพ่อเลี้ยงว่าเคยมีปัญหาอะไร กับร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งหรือเปล่าพ่อเลี้ยงบอกไม่มีไม่เคยมีปัญหาอะไรกันแล้วคนจัดตลาดก็เล่าให้ฟังว่า เขาคุยกับฉันว่าทำไมจะต้องเอาร้านเอเชียอื่นมาขายอีกเพราะมีเขาอยู่แล้ว เออคนจัดตลาดก็บอกเอ้ามันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าร้านปลายังมีตั้งสองร้านร้านผักมีตั้งสามสี่ร้านแล้วก็ยังจะมีกุสกุสมีอะไรอีกที่ซ้ำกันซึ่งตลาดมันใหญ่อะมันสามารถขายของซ้ำกันได้แล้วฉันก็หาร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งมาตั้งนานแล้วกระทั่งมาเจออันนี้ฉันเลยให้เขามาขายร้านเอเชียร้านนั้นเขาก็บอกว่าทำไมจะต้องเป็นเขาหมายถึงว่าทำไมจะต้องเป็น Sirin เออคนจัดตลาดก็เลยงงแล้วก็เลยมาถามว่าเคยมีปัญหาเคยทะเลาะอะไรกับเขาหรือเปล่าซึ่งไม่มีนะคะ Sirin ไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกับใครเรามาวิเคราะห์เอานะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยพอใจที่เป็นร้านเราที่ขายเหมือนกันเดะอะไรอย่างเงี้ยแต่ Sirin ว่า Sirin ก็ไม่ได้ขายเหมือนเดะทั้งหมดนะอย่างวันนี้ Sirin ก็ไม่ได้เอาปอเปี๊ยะไปขายเราก็ให้เกียรตินะให้เกียรติเขามากเลยนะคือ Sirin คิดไว้ตั้งแต่แรกก่อนจะไปขายตลาดนี้แล้ว ว่าเรา จะพยายามขายให้เหมือนกับเขาอะน้อยที่สุดจะไม่เหมือนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีบางอย่างที่มันจะต้องเหมือนบ้างอย่างเงี้ยแต่มันก็ยากอะที่จะหลีกเลี่ยงอะร้านเอเชียส่วนใหญ่อะฝรั่งเขาก็จะรู้จักว่าเราจะต้องมีปอเปี๊ยะ สลัดโล ข้าวผัด ผัดหมี่กุ้งชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาขายแนวแนวนี้อยู่แล้วไงแต่ของเราอ่ะมันมีอาหารจานหลักจานพิเศษจานอะไรอย่างนี้อีกอะที่คุณผู้ชมเห็น มันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวอ่ะของเรานี่มันจะมีตัวเลือกหลากหลายกว่า แต่ Sirin ก็เข้าใจเขานะเข้าใจเขาเพราะว่าตอนที่ Sirin ขายของอยู่ที่บ้านขายของอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆของ Sirin ที่เนี่ยพอร้านฝรั่งใกล้ๆอ่ะ เขามาขายปอเปี๊ยะเราก็รู้สึกอุ้ย ขายปอเปี๊ยะเฮ้ยขายอาหารเอเชียอย่างเงี้ย Sirin ยังซื้อมาลองชิมดูเลยก็รู้สึกอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอยู่ไง Sirin ก็คุยกับพ่อเลี้ยงไงว่ายังไงเขาไม่พอใจเราแน่ๆเลยที่เราไปขาย ใกล้ๆเขาที่เดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย พ่อเลี้ยงก็บอกว่าตอนนี้ Sirin จะไปคิดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วว่าคิดจะขายแบบเอามันเอาสนุกขายแถวบ้านในหมู่บ้านตัวเองตอนนี้คือทุกอย่างมันเป็นธุรกิจแล้วมันเป็น business แล้วแน่นอนออกไปเนี่ยมันมีการแข่งขันแน่นอนมันไม่ใช่กับทั้งแข่งขันกับตัวเราเอง แข่งกับคนอื่น เพราะมันจะต้องทำเพื่อความอยู่รอดแล้วไม่ได้ทำเพื่อความเอามันเอาสนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้สู้ไป อันนี้ยังเป็นหมู่บ้านใหญ่นะยังไม่ได้เข้าไปในเมือง ถ้าเข้าไปในเมืองอ่ะจะมีการแข่งขันสูงกว่านี้อีกดังนั้นเราก็ต้องมีจุดขายแล้วจุดเด่น ที่เป็นตัวของเราเองเรื่องคุณภาพอาหาร เรื่องรสชาติอาหารความสะอาดมาตรฐานในการดูแลลูกค้าในการบริการอันนี้มันคือจุดเด่นของเราเราก็ต้องรักษาคุณภาพอันนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะคะ นั่นแหละมาก่อนจากกันในคลิปนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวท้ายคลิปมีการแสดงของโนเอนะคะที่โรงเรียนก่อนที่เขาจะปิดเทอม Sirin ก็ไม่รู้จะไปลงตอนช่วงไหนอะ่ะ ก็เลยเอามาลงท้ายคลิปนี้นะจ๊ะฝากดูเจ้าโนเอด้วยใครๆที่คิดถึงโนเอนะจ๊ะ เขาแสดงละครเวที แล้วก็คุณครูเขาชมว่าโนเอเนี่ยจำบทได้เก่งมากและ acting ดีมาก Sirin ขอจบคลิปด้วยเจ้าโนเอนะคะแล้วก็ยังมีไฟโอลิมปิกผ่านแถวบ้านด้วยนะจ๊ะขอปิดท้ายด้วยสองคลิปเล็กๆนี้นะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหวัวอาเบียนโต
Ah, monsieur Mégistre! Ne bougez plus!
Quoi? Qu'est-ce qu'il y a?
Ah, monsieur, ce nez! Ce nez!
Oh mon nez! Qu'est-ce qu'il a, mon nez?
Mais monsieur, il est tout simplement superbe!
Super, super, j'exagère rien.
Mais je n'exagère pas! J'admire, monsieur, j'admire! Il n'y a rien d'autre à faire devant un nez pareil. C'est la perfection même!
Vous êtes trop gentil, je suis flattée. Je suis un peu précipitée. Excusez-moi.
Ah, monsieur, je n'avais pas fait attention!
Attention, et à quoi?
Cette oreille, quelle beauté, quelle finesse! Un miracle! Voyons donc! Je n'y crois pas. Pareil à l'autre, parfaitement identique. Je crois rêver. Un deuxième miroir. C'est trop. Excusez-moi, il faut que je m'asseye. Tenez, celui-ci est l'un de mes premiers.
Millions d'euros!
Évidemment. Alors, que dites-vous?
Mais, mais, mais c'est moi!
Évidemment que c'est vous.
C'est extraordinaire!
Je vous le disais, un chef-d'œuvre.
cinquante, soixante-dix, quatre-vingt-dix, cent euros.
C'est tout?
Ben oui, c'est tout.
Ça suffira. Tenez, il est à vous. Rentrez chez vous sans tarder et ne le montrez à personne.
Pourquoi? Il est magnifique.
Je sais, mais tout le monde va vouloir vous l'acheter. Et ils vont vous demander qui vous l'a vendu. Et moi, je ne peux pas faire des prix comme ça à tout le monde, vous comprenez?
Je comprends. Vous pouvez compter sur moi.
Alors pas un mot, à personne, promis?
Promis.
Vous ne me connaissez pas.
Je ne connais pas. Merci et au revoir.
cinquante, soixante-dix, quatre-vingt-dix, cent euros. Eh eh, cent euros pour un miroir trouvé dans une poubelle, c'est pas mal ça. Ah madame, stop! Ne bougez plus.
Quoi? Qu'est-ce qu'il y a?
Ah madame, vos yeux. Vos yeux.
Quoi, mes yeux?
Yaïda.
Kia rite! Ka mau! Kia wakainua! Ka te aroha and Gunduini! O ka pāpaka and Gunduini! Ia ha ha!
Ka tū te hī, ka tū te manaha, tiro ka kī, te o te hī, te o te hī.
Pangara!
Ka pau pono ʻoe.
Pangara!
Ka pau pono ʻoe.